ฟังก่อนช่วงจังหวะมนุษย์ก็คือใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ธรรมดาปกติแต่แค่ รู้ว่าเราเป็นร่างเรามีครูบาอาจารย์ แล้วก็ จงเขาเรียกว่าอะไร ปฏิบัติเขาเรียกว่าอะไรรักษาศีลได้มากขึ้นทำบุญได้มากขึ้น เพิ่มความแข็งแรงในกายนอกและก็จิตในให้มากขึ้นให้เข้มแข็งเขาเรียกว่าอะไรถ้ากายแข็งแรงจิตมันก็จะเข้มแข็งตามถ้าท่านในทางของวันนะ ส่วนที่เหลือเราก็ต้องเลือกแล้วว่าเฮ้ยฉันพร้อมที่จะให้ท่านประทับทรง 100% เลยไหมเพื่อที่จะมานั่งทรงช่วยลูกช่วยหลาน สร้างบารมีทางนี้เลยไหม หรือว่าเราจะแค่รู้ บูชาเทิดทูนท่านไว้แล้วก็คอยประทับหรือทรงตามวาระเป็นครั้งเป็นคราว ตอนนี้น้องอายุกี่ปียังเรียนอยู่ไหมทำงานอยู่ไหม มันอยู่ที่เราเลือกแล้วก็เราบอกกล่าวสื่อสารกับเขานะท้าถามว่านะ เมื่อแต่ว่าเนี่ยพอว่านรู้ว่าเฮ้ยมันมีการซื้อแล้วนะมันมีองค์นู้นองค์นั้นองค์นี้มาอยู่ที่เราแล้วนะ สิ่งที่ว่านทำก็คือว่านก็บอกชัดในแบบของว่านว่าเฮ้ย หนุ่ยขอใช้ชีวิตมนุษย์ปกตินะขอกินขอเที่ยวนะส่วนเรื่องปฏิบัติหนุ่ยจะทำให้ดีที่สุดในแบบที่เราทำได้นะหนุ่ยยังไม่ขอส่งเต็มที่นะหนุ่ยขอแบบว่า ส่งเฉพาะเวลาไลฟ์สดนะถ้าอยากมาส่งมาซ่อนมาซื้อมาดูแลลูกมาดูแลหลานมาสร้างบารมีตรงนี้ก็คือมาแสดงกันตรงนี้ในช่วงเวลาที่ว่านขึ้นไลฟ์สดนาหิง ก็คือเปิดโอกาสให้ทุกท่านทั้งหลายมารวม สร้างบารมีด้วยกันจะมาซ่อนมาซื้อมาส่งจะทำอะไรก็ได้แต่ให้ทำตอนที่ว่านนั่งนาหิงแล้วก็ไลฟ์สดตรงนี้นั่นคือในส่วนของว่านส่วนกลางวันว่านใช้ชีวิตเยี่ยงคนธรรมดาปกติแค่ปล่อยป้ามาขึ้นทำบุญมาขึ้น ทำจิตตัวเองอ่ะให้เป็นจิตที่นิ่งผ่องแผ้วแล้วก็ชัดเจนในตัวเองมากขึ้นไม่ขี้ฮอกไม่มุซ่า หลีกเลี่ยงการมุซ่านินทาลาวนอะในชีวิตปกติหลีกเลี่ยงการมุซ่านินทาลาวนหลีกเลี่ยงการด่าว่าตัวเองด้วยคำแย่ๆเสียหายให้เลิกตัดพ้อตัวเองไม่ต้องกลัว เราสามารถสื่อสารควบคุมได้ถ้าถามว่านะ อยู่ที่เรานั่นแหละแต่เราอะอย่าไปกลัวเสียเกินอย่าไปหวั่นเสียเกินคืออะไรอะไรก็โทษใส่องค์สยานไม่ใช้แยกแยะยับยั้งด้วยหลักแห่งความจริงด้วยหลักแห่งศีลด้วยหลักแห่งสติตลอดเวลาเพราะถ้าเราจิตอ่อนแอหรือหวั่นไหวเกินไปแต่จิตเราไม่ผ่องใสอ่ะจิตมันยังไม่เปี่ยมไปด้วยพลังงานด้านดีอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะเป็นการมโนไปเสียมาก ตาพรานมาฮิตนึงแต่จิตแพ้ไปมากเนาะไหมมโนไปมากหรืออาจจะมีจิตแสกหรือจิตเสมือนข้ามมาหาเราได้ สิ่งที่เราต้องทำคือตั้งมั่นในความดีอยู่บนหลักของความเป็นจริงในสิ่งในธรรม เนี่ยก็คือยังคงเป็นการที่จะทำให้เราตั้งหลักไม่เจอจิตเสกได้อยู่ดี